การทดลองอุณหภูมิกับความดันอากาศ วิธีการทดลอง หนึ่ง เป่าลูกโป่งให้มีขนาดพอประมาณ และมัดปากลูกโป่งให้แน่น สอง นำลูกโป่งมาวางบนน้ำร้อนอุณหภูมิประมาณ เจ็ดสิบ องศา สาม สังเกตขนาดของลูกโป่งที่เปลี่ยนแปลง